โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวมาลงภาคปฏิบัติกัน ภาคปฏิบัติก็คือว่า จริงๆแล้วในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย มันก็คือองค์ประกอบของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนั่นแหละ มีล้อมีโช้คมีอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับงั้นการที่คนเป็นช่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันคุ้มอยู่แล้ว ที่จะทำโช้คทำล้อทำแผงคออะไรได้นะครับเพียงแต่ว่าพอเป็นไฟฟ้าขึ้นมามันจะเกี่ยวข้องอะไรอะไฟฟ้าเราก็มองเป็นสองส่วนก็คือไฟฟ้าเดิมที่เป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแตร ใช่ไหม ไฟชาร์จก็ตัดทิ้งไปเพราะเราใช้ที่เสียบชาร์จแทน คือชาร์จภายนอกนะฮะ จากนั้นมันก็จะมีไฟฟ้าควบคุมมอเตอร์นะครับดูตอนนี้นะครับผมเปิดกุญแจ บิดคันเร่ง ล้อก็หมุน อันนี้คือส่วนของไฟฟ้าที่เพิ่มเติมมาจากรถมอเตอร์ไซค์เดิมถูกไหมเพราะมอเตอร์ไซค์เดิมนี่ต้องใช้เครื่องยนต์ในการหมุนถูกไหม อาจจะมีมอเตอร์จริงแต่เป็นมอเตอร์สตาร์ทชั่วครั้งชั่วคราว แต่ทีนี้ไม่ใช่ ทีนี้เรามาดูกันว่าองค์ประกอบของการหมุนมีอะไรบ้างนะครับการที่มอเตอร์หมุนนี่มีอะไรบ้างครับผมปิดกุญแจนะครับ แล้วผมก็จะพามาดูทีละตัวเลยครับ ตัวแรกก็คือเจ้าตัว มอเตอร์ นะ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสายขึ้นมาตามนี้ครับ สายขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหม สายของมันก็จะมี ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีสี เหลือง เขียว น้ำเงิน เป็น standard เลย นะครับ แล้วก็มีสีแดงสีดำ นะครับ แต่บางรุ่นก็จะมีสีขาวอย่างเงี้ย สีขาวนี่คือตัวตรวจเช็คอุณหภูมิเพราะอะไรครับเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงสูงเพราะอะไรสูงเพราะคนไม่รู้เรื่องไง บิดคันเร่งอย่างเดียวนะอัดอย่างเดียวโดยเฉพาะไปเลือกกล่องที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นเอากล่องที่มัน สามารถจ่ายกระแสได้เยอะๆมอเตอร์ก็ รับเต็มๆคนบิดก็บิดเต็มๆอันนั้นน่ะมอเตอร์อาจจะร้อนแล้วก็ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้มันเลยต้องมีตัวเช็คอุณหภูมินะแล้วก็ไปเซ็ตค่าอีกทีว่าถ้าอุณหภูมิเท่านี้มันควรจะมี ระบบ detect หรือป้องกันยังไงนะครับนี่ก็คือส่วนของมอเตอร์ขึ้นมานะครับถ้าผมดึงออกก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ย ทีนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ดีๆเขาจะมีให้มา2ชุด เห็นไหมเป็นชุดสำรองอย่าไปตกใจ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เราดูในวงจรก็น่าจะเข้าใจ ทีนี้เมื่อกี้ผมก็ไปเริ่มที่ตัวนี้ซะก่อนเลยจริงๆก็คือต้องเริ่มที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะมีสายไฟมา แล้วมันจะผ่านตัว connecting จริงๆมันก่อนจะมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่ขั้วบวกเนี่ยจะวิ่งผ่านเบรกเกอร์มาก่อน เบรกเกอร์นี่มันทำหน้าที่เหมือนฟิวส์อะแต่มันทำงานได้ดีกว่าฟิวส์อะนะคือมันตัดเลย นะส่วนขนาดของเบรกเกอร์เดี๋ยวเขาไปว่ากันว่ามันควรจะใช้เบรกเกอร์ขนาดเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวเราต่อได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าไอ้เบรกเกอร์เนี่ยมันควรจะต้องใช้กี่แอมป์ดูที่แอมป์ แบตดูที่แอมป์ ของมอเตอร์ดูที่แอมป์ของกล่องอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วดูที่ peak load ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีนึง อันนี้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับก็จะวิ่งผ่านเบรกเกอร์มา ผ่านเบรกเกอร์มา เนี่ยผ่านเข้ามาเบรกเกอร์ออกมานี้ นะครับ ไฟสีดำก็ผ่าน ไม่ผ่านเบรกเกอร์นะครับ ออกมารอเลย นะแล้วไอ้ ทั้งสองเส้นนี่สีแดงสีดำนี่ไปไหนครับ ก่อนจะไปไหนเนี่ยผมอธิบายก่อนว่า ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ทั่วไปเนี่ยสีดำมันก็ออกมาแล้วก็ลงโคลงเลยถูกไหมครับแล้วที่เหลือของอุปกรณ์อื่นๆมันก็วิ่งไปลงโคลงอีกทีนึง แต่สีดำนี้ไม่เหมือนแล้วนะ ทุกๆจุดต้องวิ่งกลับมาที่สีดำนี้จะไปลงโคลงไม่ได้แล้ว โอเคนะครับ ถามว่าเอออาจารย์ถ้าเราแยกสัดส่วนให้มันเรียบร้อยเนี่ยส่วนของไฟสัญญาณไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแตรเนี่ย เราก็ลงโคลงได้เหมือนเดิมได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดขึ้นมามันเกิดเอาไฟตรงนั้นมัน ถึงกันแล้วมันเกิดไปรั่วไหลไปถูกเนี่ยมันก็อันตรายงั้นดีที่สุดก็คือควรจับลงมาที่ ขั้วกราวของขั้วลบแบตเตอรี่ดีที่สุดนะครับ ถึงแม้จะมีระบบ safety นะครับ ทีนี้ พอผ่านจากเบรกเกอร์มานะครับ แต่ตัวนี้เมื่อกี้ผ่านตัวนี้เราเรียกว่าเอดิสันปลั๊ก นะเอดิสันปลั๊ก สำหรับต่อนะก็ต้องมีขนาดด้วยนะไม่ใช่เอาขนาดเล็กขนาดใหญ่มาใส่นะ ต้องเลือกขนาดเดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีเรื่องขนาดเรื่องการออกแบบ ทีนี้ไอ้บวกลบที่ไปแน่ๆในการต่อวงจรนี่คืออะไรนี่ มาที่ บวกแบตเตอรี่มาที่ขั้วกล่องนี่ ตัว T เบอร์ 10มา ดังนั้นตอนที่เราประกอบครั้งแรกก็คือเราต้องต่อ เข้าตัวนี้ ขั้วบวก หลังจากผ่านเบรกเกอร์มาแล้วเนาะนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็ขั้วลบนี้เราจะทำอะไรเราควรจะปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับเมื่อกี้ลืมไปแล้วก็เป็นขั้วลบก็ถอดออกมา อันนี้ขออนุญาตไม่ถอดเนาะ ก็ถอดเข้าไปคือบวกลบก็ไม่มีปัญหา นะครับแต่ที่บวกลบเนี่ยมันไม่ได้มาจากเบ็ดอย่างเดียวไม่ได้มาเข้ากล่องอย่างเดียว มันยังต่อไปที่ไหนครับ มันยังต่อไปใช้งานอีกเยอะแยะเลยนะครับสีแดงและสีดำเนี่ยนะครับเอาไปใช้งานด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแดงดำ ก็การเข้าไปที่กล่องนะครับสีแดงบวกแบตเตอรี่สีดำขั้วลบก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ก็จะมีตัวสี เหลืองเขียวน้ำเงินคุ้นๆไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงมอเตอร์ตัวนี้ไง คุ้นๆไหม เหลืองเขียวน้ำเงิน ก็คือขั้วที่มาจาก ที่จะส่งสัญญาณไปยังมอเตอร์หรือรับสัญญาณจากมอเตอร์นะครับเพื่อให้ทำงานอย่างต่อเนื่องก็คือเกิดการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กนั่นเอง นะครับเราก็มีหน้าที่ครับต่อนะครับ สีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองซึ่ง3เส้นนี้มาจากไหนครับมาจากมอเตอร์อีกทีหนึ่ง เนี่ยถ้าลากลงไปก็จะเป็นมอเตอร์ข้างล่างนี้ เห็นไหมครับ สายสีส้มนี้มาดูข้างนี้ครับ สายสีส้มนี้ สายสีส้มนี้ ก็จะไปเข้ามอเตอร์นี่เข้ามอเตอร์ตรงนี้ครับ เข้ามอเตอร์ชุดนี้ ใช่ไหมครับ แล้วที่ตัวมอเตอร์เนี้ยก็จะมีสายฮอลขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อมาเข้าอะไรครับ มาเข้าปลั๊กนี้ที่บอก ปลั๊กนี้ที่บอก เนี่ยปลั๊กนี้ นะก็จะมีสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงิน นะครับ งั้นที่ตัวมันเองมีทั้งรับเข้าไปแล้วก็มารับต่อจากกล่องอีกทีนึงนะครับ นะมันก็จะมีสีเหลืองเขียวน้ำเงินดูใกล้ๆนะครับเหลืองเขียวน้ำเงินแล้วอะไรครับ แดงดำเห็นไหมฮะ แต่ชุดนี้เป็นชุดของ Hall Sensor ชุดเมื่อกี้เป็นชุดของ Power นะครับเวลาต่อก็เนี่ยต่อเข้าไปเลยครับ ต่อเข้ากับ ปลั๊ก ที่มาจากกล่องเห็นไหม ปลั๊กกล่องนี้ก็จะมีปลั๊กอยู่เห็นไหมครับมีเหลืองมีเขียวมีน้ำเงินที่ผมดูให้ทีแรกครับ เหลืองเขียวน้ำเงิน ส่วนนี้จะรับฮอ ส่วนนี้จะรับมาจากมอเตอร์โดยตรง โอเคไหมครับ คนละส่วนกันนะแต่อยู่มาจากมอเตอร์เดียวกันนั่นแหละอันนี้มาจาก มอเตอร์ในส่วนของ power เลยนะครับอันนี้ก็มาจาก Hall sensor นะครับเราก็ต่อ แดงดำก็จะต่อตรงปลั๊กแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราดูในวงจรก็คือแยกเลยแดงก็แดงดำก็ดำเหลืองก็เหลืองเขียวก็เขียวน้ำเงินน้ำเงินแต่ในของความเป็นจริงเราก็ต่อตรงเลยต่อไปเลย เรียบร้อย อันนี้ไฟมานะครับ มาแล้วก็การเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์ Hall sensor และกล่องเชื่อมต่อแล้ว แต่ยังทำงานไม่ได้นะครับ เพราะไฟยังไม่ได้เปิดกล่องให้ทำงาน ถามว่าทำไมเพราะเขาไม่ต้องการให้กล่องเนี่ย พอเสียบไปปั๊บบางคนบอกไอ้ไฟแดงไฟลบมาแล้วนี่มันต้องทำงานเลยสิยังครับยัง มันต้องมีตัวส่งสัญญาณมาบอกให้มันรู้ว่าต้องทำงาน คืออะไร นะครับไอ้สีแดงตรงนี้ไอ้สีแดงตรงนี้นะครับมันจะวิ่งไปจุดหนึ่งครับไปจุดที่เรารู้จักดีนั่นแหละมันเดินทางนี้เดินทางนี้ สีแดงตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งตามรถไปเนี่ยตามโครงรถไปแล้วมาโผล่ตรงไหนครับ มาโผล่ที่จุดหนึ่งครับก็คือสวิตช์กุญแจ อย่าตกใจนะครับนี่คือสายไฟทั้งหมด แต่ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องว่าทำไงมันหมุนได้ก่อน นี่ก็คือสีแดง มาเข้า อ้าวอาจารย์ทำไมสายสีแดงของอาจารย์มาเข้าที่สีน้ำตาลอ่ะ จริงๆอาจารย์ตั้งใจแกล้งนะจริงๆอาจารย์ต้องเข้าสีแดงฝั่งนี้ นะครับแต่อาจารย์ก็แกล้งไปอย่างนั้นแหละ นะครับ เดี๋ยวนะอาจารย์ดูก่อนนะ อ๋อไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้แกล้งครับอาจารย์เดินสีแดงตรงนู้นน่ะ ขั้วนู้นนะครับสีแดงนู้นนะโดยใช้สายสีน้ำเงิน ลองดูนะครับไม่เชื่อลองดูอาจารย์ดึงออกเอามิเตอร์วัด อาจารย์ดูนะครับ จิ้มนะครับอาจารย์ใช้ แบบนี้เข็มขึ้นนะอาจารย์จิ้มที่สีแดงมิเตอร์ที่สีแดง แล้วอาจารย์ก็ไปจิ้มที่เส้นนี้นะครับระหว่างเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินเส้นไหนมาแน่สรุปคือเส้น น้ำเงิน เห็นไหม ก็คืออาจารย์เดินสายสีแดงนั่นน่ะมาโดยใช้สายสีน้ำเงินนี้เห็นไหมดังนั้นสีมันจะเปลี่ยนเราไม่มีปัญหา จากนั้นสายสีน้ำเงินเนี่ยก็คือไฟมาจาก แบตเตอรี่นี้ใช่ไหม ผมก็จะมาเข้าที่ ขั้วสวิตช์กุญแจ แล้วออกจากสวิตช์กุญแจก็คือสีน้ำตาล ออกมาเป็นสีแดงนี้ โอเคนะครับทีนี้สำคัญละ ความแตกต่างระหว่างรถมอเตอร์ไซค์เดิมเนี่ย เราใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ถูกไหมครับ แล้ววิ่งไปเข้าแบตเตอรี่เข้ากุญแจ เราเรียกสายนั้นว่าบวกแบต แต่สายบวกแบตนั้นอ่ะมันใช้ 12 โวลต์ แต่พอเป็นกุญแจที่ใช้กับ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่เป็นกุญแจที่ใช้กับไฟ 12 โวลต์นะครับ แต่มันใช้กับอย่างรถคันนี้ 72 โวลต์ แสดงว่าสายไฟที่วิ่งมาที่กุญแจเนี่ย 72 โวลต์ นี่เป็นไฟแรงสูงนะครับผมเรียกว่าไฟแรงสูงแล้วกันคือมันสูงกว่า 12 นะพอ 72 โวลต์ปั๊บมันมาถึงปั๊บ stop นิดนึง